นายแพทย์อรรถพลแก้วสำริดรองอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่า จากกรณีข่าวมะขามหวานกินได้ ซึ่งอ้างอิงงานวิจัยที่ระบุว่าเป็นเชื้อราที่ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพนั้น พบว่าเชื้อราที่แยกได้จากมะขามหวานในการวิจัยทั้งหมด เป็นเชื้อราที่ไม่สร้างสารพิษ และไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค แต่กรมอนามัยขอให้ประชาชนเลือกกินเฉพาะมะขามที่ไม่ขึ้นราจะดีกว่า เพราะมะขามหวานที่ขึ้นราอาจมีการปนเปื้อนเชื้อราชนิดอื่นที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ เชื้อราที่พบในมะขามหวานแต่ละสายพันธุ์จะสร้างสารพิษต่างชนิดกัน โดยจำแนกสารพิษจากเชื้อราเป็นกลุ่มดังนี้ 1. อัลฟาท็อกซิน 2. ออคราท็อกซิน 3. ซิราลิโนน 4. ไตรโคทีซีน อย่างไรก็ตามเชื้อราดังกล่าวก่อให้เกิดอาการเป็นพิษต่อตับ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กอายุ 3-8 ขวบ และอาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งตับได้ และส่งผลเสียต่อร่างกายถึงขั้นเสียชีวิต นอกจากนี้เชื้อราในกลุ่มซิลาริโนนยังเกิดผลกระทบต่อหมู แต่ยังไม่มีรายงานการเกิดพิษจากสารนี้ในมนุษย์